สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นจะทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 18 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2565 ก็จะกินระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเต็มตรงนี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งความสว่างไสวค่ะ เป็นดาวแห่งขุมพลัง เป็นดาวร้อนนะคะ เป็นดาวที่จะเปล่งแสงให้กับทุกๆลัคนาราศีนะ เมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใด ย่อมเกิดความหวังที่ภพนั้นเรือนนั้น ย่อมมีพลังอยู่ที่ภพนั้นเรือนนั้น เพราะฉะนั้นเรามาฟังกันเลยค่ะว่า แต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนอริของดวงชะตาค่ะ ในวันที่ 18 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2565 นี้ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาชาวมีนนั่นเองนะคะ หลายๆคนอาจจะตกใจว่าดาวอริ ดาวเสียโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะ ซึ่งเป็นเรือนเสียจะเกิดผลเสียต่อลัคนาหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกว่าตรงกันข้ามกลับกลายเป็นดีด้วยซ้ำค่ะ ดาวเสียเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนเสียเรื่องราวความเสียหายต่างๆ ก็จะค่อยๆมลายหมดไปนะคะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริหมายถึงอุปสรรคปัญหาคู่แข่งศัตรู เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนมรณะ ซึ่งมรณะหมายถึงจบ หมายถึงหมดสิ้น หมายถึงการเปลี่ยนแปลง ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่ะ ที่อุปสรรคปัญหาคู่แข่งศัตรูเหล่านั้น จะค่อยๆหมดสิ้นไป จะค่อยๆคลี่คลายลงไป หรือไม่เช่นนั้นศัตรูที่คุณมีเขาก็จะกลายเป็นมิตร เพราะมาอยู่ในเรือนมรณะอาจจะเปลี่ยนสถานะจากศัตรูแล้วก็มาเป็นมิตรกับคุณ แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเลยก็ว่าได้นั่นเองค่ะในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่สบายหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน คุณไม่ต้องออกแรงเยอะ คุณไม่ต้องคิดเยอะ คุณไม่ต้องพยายามเยอะ คุณไม่ต้องวางแผนอะไรเยอะแยะมากมาย ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ ก็มีโอกาสที่จะราบรื่นในเรื่องของการงาน คำว่าไม่ต้องออกแรงเยอะไหม ไม่ใช่หมายความว่าคุณไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่าหยิบจับทำแล้วมันไม่เหนื่อย หยิบจับทำเท่านี้อ้าวก็ได้ผลดีและทำไปเท่านี้อ้าวได้ผลเกินคาดแล้ว อารมณ์เป็นประมาณแบบนี้ ยิ่งใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมีน ที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ เห็นถึงความสามารถ เห็นถึงความพยายามของคุณในบางสิ่งบางอย่าง แล้วเขาก็จะเกื้อหนุนสนับสนุนคุณ เขาจะป้อนงานป้อนโอกาสให้กับคุณเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ในจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่เคยมีศัตรูคู่แข่งมาก่อนนะคะ ศัตรูคู่แข่งอุปสรรคปัญหาก็จะค่อยๆหมดสิ้นไป หรือไม่เช่นนั้น เขาก็จะค่อยๆกลับกลายมาเป็นมิตร หรือว่าถ้าไม่ได้เป็นมิตรเขาก็จะไม่ได้คิดร้ายกับคุณแล้ว เขาก็จะเฉยๆไปต่างคนต่างอยู่ เป็นประมาณแบบนี้นะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีปัญหายุ่งยากใจมาก่อนหน้านี้ก็จะเห็นได้ว่าในระยะเวลาที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ที่เรือนมรณะแบบนี้ ปัญหาจะค่อยๆคลี่คลาย สมองคุณจะปลอดโปร่งมากขึ้น คิดออกแก้ปัญหาออก มีไอเดียใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ต้องระมัดระวังอยู่นะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน อาจจะมีคนคอยขัดแข้งขัดขา อาจจะมีคนรอเลื่อยเก้าอี้ อันเนี้ยยังมีอยู่นะในเรื่องของศัตรูในเรื่องของคู่แข่ง บางทีการค่อยๆเบาบางลงไป มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะหมดสิ้นไป 100% คุณยังต้องเผื่อใจ คุณยังต้องระมัดระวังใจในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเรามองในรูปของเนื้องานแล้ว เนื้องานปัญหาน้อยมาก ในระยะนี้นะ ปัญหาอาจจะเป็นคนหรือว่าคู่แข่งซะมากกว่านะคะ และชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการทำงานใหม่ๆ งานทางไกล งานทางต่างประเทศ งานเกี่ยวกับออนไลน์จะได้ข้องเกี่ยวมากขึ้น หรือบางคนปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานจากที่เคยต้องเข้าออฟฟิศทุกวันตอนนี้ก็มาเป็นการทำงานออนไลน์ หรืออาจจะต้องเดินทางบ่อยขึ้น คือรูปแบบการทำงานของแต่ละคนสมัยไม่สามารถที่จะอธิบายได้หมด เพียงแต่บอกว่ามันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นเองค่ะในเรื่องของการเงินการทองกันบ้างนะ ชาวลัคนาราศีมีนถือว่าเป็นจังหวะที่คุณใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะเลย บางคนใช้เงินมือเติบจนเกินไป บางคนใช้เงินเกินตัวต้องขอพูดกันตามตรงแบบนี้นะคะสำหรับใครที่หาเงินได้เยอะแล้วเขาใช้เยอะอันนี้ไม่ว่ากัน แต่สำหรับใครที่หาเงินได้น้อยหรือหาเงินได้กลางๆแล้วคุณกลับกลายเป็นใช้เยอะ ต้องระมัดระวังการเป็นหนี้เป็นสินด้วยสำหรับชาวมีน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเป็นหนี้ใครต้องการจะไปกู้หนี้ยืมสินขอสินเชื่อ ผ่อนบ้านผ่อนรถดาวบ้านดาวรถหรือลงทุนในธุรกิจ เป็นจังหวะที่คุณมีเครดิตดีนะ แต่ถ้าไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อไปจ่ายบัตรเครดิต หรือเอาไปใช้สอยอเนกประสงค์ต่างๆ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ อย่าพยายามกู้เงินมา แล้วเอาไปใช้ในสิ่งที่มันไม่จำเป็นนะ เราต้องวางแผนด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นหนี้ก็ไม่หมดสักทีนะ เกิดหมดหนี้เก่าเกิดหนี้ใหม่มาเรื่อยๆ แบบนี้ก็ไม่ไหวเช่นกันค่ะ ต่อมาเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ดาวพระอาทิตย์ที่โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะครั้งนี้ อีกสักพักดาวพระพุธก็จะตามมาอยู่ในเรือนมรณะเช่นเดียวกัน ต้องประคับประคองความสัมพันธ์นะ ใครที่มีคู่ก็อยากจะเตือนกันไว้ อาจจะมีปัญหาจุกจิกใจถามว่าเรื่องใหญ่ไหมไม่ค่ะ เพราะดาวพระพุธที่มาอยู่ในเรือนมรณะเขามาเจอกันกับดาวคู่มิตร เขามาเจอกันกับดาวที่เป็นสหายของเขาทั้งนั้นเลยนะคะ ดาวพระพุธถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณนะ มาอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้นะคะ ต้องใจเย็นๆให้มากขึ้นคำพูดคำจาก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้น ส่วนใครที่ยังโสดอยู่อยากจะไปจีบไปชอบใครต้องรอเวลาสักนิดนึงนะคะ หรือถ้าจะลงมือจีบเลยก็แบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าจู่โจม อย่าไปแบบพุ่งแรงจนเกินไปเขาจะตกใจเอานะคะ ส่วนใครที่อยู่ในสถานะที่มันยังไม่ค่อยชัดเจนนะ อันนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงต้องอยู่ในสถานะนี้ต่อไป แต่คุณก็ไม่ได้เครียดนะ ชาวลัคนาราศีมีนก็จะเป็นอารมณ์แบบคุยก็ได้ ไม่คุยก็ได้ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ประมาณนี้คุณจะค่อนข้างชิวๆนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ